นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน อยู่อย่างพอไม่ก่อหนี้ทวีสุข อยู่อย่างพอไม่ก่อทุกข์จะสุขี อยู่อย่างพอรู้หมั่นสร้างแต่ทางดี อยู่อย่างพอจะทวีมีสุขเอ่ย หากสามสิ่งในโลกนี้ไม่รู้จักอิ่ม คือไฟไม่อิ่มเชื้อ มหาสมุทรไม่อิ่มน้ำ สัตว์โลกไม่อิ่มด้วยกิเลสตัณหา เมื่อนั้นความต้องการก็ยังปรากฏอยู่บนโลกใบนี้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดความต้องการและทำให้เกิดทุกข์ วิธีการจะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นก็คือความพอเพียง ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ความตอนหนึ่งว่า คนเราถ้าพอใจในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าถูกประเทศมีความคิด อันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข มีความพอเพียง มีความสุข คือ หนึ่ง ยึดความประหยัดตัดทอนค่าใช้จ่ายทุกด้านที่ไม่จำเป็น ละความฟุ่มเฟือยในการใช้ชีวิต สอง ยึดถือการประกอบอาชีพด้วยความถูกต้อง ซื่อสัตย์ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว เราสามารถแก้ปัญหาความทุกข์ เพิ่มพูนความสุขโดยใช้หลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือ มัชฌิมาปฏิปทา คือการปฏิบัติตนในสายกลาง ดำเนินชีวิตด้วยความพอดี พอเพียง พอประมาณ เป็นแนวทางแก้ทุกข์ที่เรียกว่า อริยมรรคมีองค์แปด ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ คือปัญญาเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ คือดำริชอบ สัมมาวาจา คือเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ คือประพฤติดีงาม สัมมาอาชีวะ คือทำมาหากินอย่างสุจริต สัมมาวายามะ คือความอุตสาหะพยายาม สัมมาสติ คือไม่ปล่อยพลั้งเผลอ สัมมาสมาธิ คือฝึกจิตให้ตั้งมั่น ถ้าถูกพอไม่พอ เราก็แก้ด้วยความสันโดษ หมายความว่าพอใจในสิ่งตนมี ชาติของเรายังมีโชค โลกยังมีชัย ด้วยน้ำพระทัยของพ่อหลวง พ่อที่ยิ่งใหญ่ พระคุณล้นฟ้า พระกรุณาล้นเกล้า พระเมตตาล้นกระหม่อม ที่ได้ทรงพระราชทานแนวคิด เศรษฐกิจพอเพียง คือพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี ที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดี ดังคำกล่าวที่ว่า พอดี พอเพียง พอประมาณ สร้างสรรค์โลกได้ปลอดภัย ถ้าใจพอเพียงดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง พอดี คือรู้จักพอจะเกาะสุขทุกสถาน มหันตภัยร้ายหมายเลขหนึ่งของโลก คือความโลภ ความโลภเป็นปากเหวที่ลึกที่สุด เป็นปากที่อ้าอยู่ตลอดเวลา หิวไม่รู้จักหยุด ป้อนไม่รู้จักพอ ต่อเติมไม่รู้จักเต็ม ผลกระทบต่อสังคมมีมากมายมหาศาล ระบบเศรษฐกิจอันเป็นโครงสร้างที่สำคัญของประเทศ กำลังจะพังทลายลงทั้งระบบ เพราะความโลภของนายทุน หยาดเหงื่อของคนจนแต่ละหยด คืออนาคตของนายทุน น่าภูมิใจนักหรือที่ต้องร่ำรวยเงินตรา แต่หวาดผวากับวันพรุ่งนี้ ร่ำรวยมหาศาล แต่ลูกหลานต้องอับอายจากการทุจริต ประการที่สอง พอเพียง รักพ่อต้องพอเพียง รักพ่อต้องเชื่อมั่นในคำสั่งสอนของพ่อ ทุกเรื่องที่พ่อชี้ ทุกวิธีที่พ่อนำ ทุกคำที่พ่อบอก มีทางออกให้ลูกเสมอ วันใดที่โลกสิ้นพลังงาน ทุกสิ่งบนโลกจะหยุดหมุน เครื่องจักรจะหยุดทำงาน สายพานจะหยุดนิ่ง ล้อที่วิ่งจะหยุดเคลื่อนไหว พลังไฟจะสิ้นแสง ลมที่พัดจะอ่อนแรง แสดงถึงการยุติความก้าวหน้า เมื่อนั้นปวงประชาจะอยู่อย่างไร ประการที่สาม พอประมาณ คือไม่ประมาท ไม่ฟุ่มเฟือย เพราะการฟุ่มเฟือย คือการเปิดประตูทอดสะพานหัวใจ ให้ความหายนะเข้ามาย่ำยีชีวิต ไม่มีมหาโจรคนใด ที่จะทำให้เราอับจนได้ เท่ากับจอมโจรแห่งการฟุ้งเฟ้อ ขุนโจรแห่งการฟุ่มเฟือย รสนิยมหรูหรา คือการฆ่าชาติอย่างเลือดเย็น ดังพระบรมราโชวาท ความตอนหนึ่งว่า ความฟุ้งเฟ้อ คือปากที่หิวไม่รู้จักหยุด เป็นปากที่อ้าอยู่ตลอดเวลา เรือรั่วจมจมน้ำ เรือที่จมน้ำเกิดจากรูเล็กๆ ตึกที่ทำละลายเกิดจากรอยร้าวเพียงเล็กน้อย ชีวิตที่ล่มสลายเกิดจากความฟุ้งเฟ้อ พอดี พอเพียง พอประมาณ คืออุดมการณ์กู้เศรษฐกิจชาติ เราต้องหันมาอยู่แบบไทย กินแบบไทย รักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงาม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพท่านคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเตือนสติของคนไทยว่า การจะเป็นเสือหรือแมวไม่สำคัญหรอก ขอเพียงเราดำรงชีวิตเราเป็นพอ ถนนนี้มีทางออก ตรอกนี้มีทางไป ประเทศไทยยังมีทางแก้ ขอเพียงเราน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแม่แบบ แม่บทให้ปรากฏในตัวเรา จิตใจจะเป็นสุข โลกจะปลอดภัย ถ้าใจพอเพียงได้อย่างแน่นอนค่ะ ความเป็นเสือหรืออะไรในวันนี้ นอกจากนี้ที่ท่วมทับกับเรื่องเศร้า มาพลิกฟื้นผืนแผ่นดินท้องถิ่นเรา ที่อับเฉาให้เรืองรองดั่งทองทา ให้รวงข้าวพาวสวัยในท้องทุ่ง ให้วันพรุ่งมีรอยยิ้ม อิ่มทั่วหน้า เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวา ตามปรัชญาของพ่อความพอเพียง